สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา present นะครับ หลอด LED ของ มอเตอร์ไซค์นะครับ เขาผลิตมาเพื่อมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะนะครับสำหรับแบรนด์ NAO iLight นะครับ จะมาดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรมาให้บ้าง อันดับแรกคือตัวหลอด ตัวหลอดนี่ก็ เป็นตัวหลอด เดียวกับรถยนต์เลยนะครับ มีพัดลมและมีชิป3ด้านนะครับ ชิป ใหญ่สว่างสะใจนะครับ พร้อมติดมาด้วยบลาดนะฮะ จะสังเกตว่า ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเพราะว่า เป็นตัว 40 วัตต์ 4,000 LM นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ในกล่องจะแถมคอมาให้สำหรับรถแต่ละรุ่นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่ารุ่นนี้ ที่เขาบอกจากโรงงานมาว่ากันน้ำนะครับ เดี๋ยวจะต่อนะครับไปแล้วจุ่มลงไปในน้ำนะครับ จะต่อไฟนะครับ ถามว่าบางทีลูกค้าอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไม หลอดอันนี้มัน แพง ค่อนข้างแพงหน่อย เพราะว่า ด้วยนะครับนะฮะต่อไฟ กำลังไฟที่มันส่งความสว่างเนี่ยมันถึง 4,000 LM นะฮะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ชอบไฟสว่างนะฮะ ผมเลยได้นำตัว 4,000 LM เข้ามานะครับ ดูนะครับ หลอดมันจะกันน้ำนะครับ นี่นะครับ กันน้ำนะครับ ลงไปน้ำก็ยังติดนะครับ นี่นะครับ เหมือนหลอดรถยนต์เลยนะครับ นี่ครับขึ้นมา ก็ไม่มีปัญหาไม่มีช็อตนะครับ ลงไปในน้ำอีกทีนึงนะครับ พัดลมก็ยังหมุนอยู่นะครับ ไม่มีช็อตนะฮะ นี่แหละครับ ความพิเศษของ หลอด ยี่ห้อ NAO นะฮะ อันนี้เป็นสินค้าที่นำเข้ามาใหม่นะฮะสำหรับมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะนะฮะ เป็นรุ่น M3 Plus NAO M3 Plus นะฮะ ทาง ร้านเราก็ TNK Auto Car นะฮะ ก็ขอฝาก ผลงานนะฮะ หลอดนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ